ส่องธุรกิจและการตลาดจีนวันนี้เป็นตอนที่ 34 นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องแจ็คหม่า ที่เขาโผล่ออกมา หลังจากที่เขาหายตัวไปหลายเดือนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ชุดส่องธุรกิจและการตลาดจีนตอนที่ 32 นั้นน่ะผมได้พูดถึงเรื่องการผูกขาดธุรกิจของทางแจ็คหม่าที่โดนรัฐบาลจีนเพ่งเล็ง แล้วมีโอกาสที่จะโดนปรับถึง 200,000 ล้านบาท ในวันนี้ครับผมจะมาบอกครับว่าเขาโผล่มาด้วยเวลาประมาณ 1 นาทีนั้นน่ะเขาโผล่มาเพราะอะไรนะครับ แล้วเขาพูดถึงเรื่องที่เขาจะโดนปรับหรือว่าเรื่องที่เขามีปัญหากับทางรัฐบาลจีนหรือเปล่า ยังไงติดตามชมในชุดส่องธุรกิจและการตลาดจีนตอนที่ 34 ในวันนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลยนะครับ ผมมีคลิปดีๆ แบบนี้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่องธุรกิจและการตลาดจีนนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ วิธีหาเงินออนไลน์ ขายของทาง Lazada ขายของทาง Shopee นะครับ รวมทั้งวิธีสั่งของจากจีน ซึ่งเนื้อหาพวกนี้นะครับที่เป็นคลิปวิดีโอเนี่ยผมให้ไปฟรีๆทั้งหมด อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับวันนี้ครับแจ็คหม่าเขาโผล่ออกมานะครับ แล้วก็โผล่ออกมาแบบว่า เขาไม่ได้พูด เรื่องที่ผ่านมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Ant Finance นะครับที่โดนรัฐบาลจีนเบรกตอนที่เขาจะนำไปเข้าตลาดหลักทรัพย์นะฮะซึ่งที่จริงแล้วเป็นมูลค่า IPO ที่ใหญ่ที่สุดของโลก แต่โดนเบรกไปก่อนนะแล้วพอหลังจากนั้นมาแค่ประมาณเดือนเดียว ก็ไปเจอเรื่องเกี่ยวกับการผูกขาดธุรกิจ ซึ่งธุรกิจที่เขาทำก็คือ Alibaba Group ที่เป็นแพลตฟอร์มขายของออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะฮะก็โดนฟ้องนั่นฟ้องนี่เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะโดนปรับถึง 200,000 ล้านบาท หลังจากนั้นมาก็คือเขาก็หายตัวไปเลย แล้วอยู่ดีเขาก็โผล่มาในวันที่ 20 มกราคม ปีพ.ศ. 2564 นี้นะครับ โดยโผล่มาพูดแค่แป๊บเดียว ที่จริงแล้วสิ่งที่เขาพูดครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมูลนิธิแจ็คหม่าของเขาครับ ซึ่งมูลนิธิเขาเนี่ยก็ได้เปิดมานานแล้วนะฮะ แล้วสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เขาช่วยเหลือครูในชนบทของประเทศจีนครับ ซึ่งครูในชนบทของประเทศจีนเนี่ยมีจำนวนประมาณ 2,900,000 คนนะฮะ แล้วทุกๆปีเนี่ยทางแจ็คหม่าเองครับเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับความรู้มากๆ เพราะตัวเขาเองเขาก็เป็นคนในชนบทมาก่อน แล้วเขาก็ขาดการเรียนรู้มากๆนะครับ และสุดท้ายเนี่ยพอเขาได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ได้ออกต่างประเทศ จากการเชิญชวนของครูที่สอนภาษาอังกฤษของเขา นะฮะแล้วก็ชวนออกไปออสเตรเลียแล้วเขาก็เปิดโลกและสุดท้ายแล้วเขากลับมาประเทศจีนแล้วก็มาเริ่มต้นก่อตั้งบริษัทอีคอมเมิร์ซที่เขากำลังทำทุกวันนี้ก็คือกลุ่ม Alibaba Group นั่นเองดังนั้นเขาเห็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยสำคัญมากแล้วประเทศจีนนะฮะเป็นประเทศที่มีพื้นที่ที่ใหญ่มากๆดังนั้นพื้นที่ที่แบบว่าห่างไกลความเจริญเนี่ยก็เลยมีเยอะไปด้วยเช่นกันนะครับทีนี้โครงการที่เขาช่วยเหลือครูในชนบทเนี่ยจะมีภาษาจีนว่าเซียงชุนเจี้ยวซือครับ ซึ่งเซียงชุนเจี้ยวซือเนี่ยก็แปลว่าครูชนบทนั่นเองซึ่งโครงการเฉพาะตัวเนี่ยที่เป็นโครงการหนึ่งในมูลนิธิแจ็คหม่าของเขาเนี่ยก็เปิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 ครับซึ่งสิ่งที่โครงการเขาทำหลักๆเลยนะก็มีอยู่3เรื่องหนึ่งก็คือให้เงินสนับสนุนครูชนบทครับ ทีนี้คุณอาจสงสัยว่าเฮ้ยประเทศจีนรัฐบาลก็รวยไม่ใช่เหรอทำไมแจ็คหม่าต้องไปยุ่งเรื่องพวกนี้ นะทำไมรัฐบาลเขาไม่ช่วยเลยเหรอเป็นไปไม่ได้มั้งที่จริงแล้วรัฐบาลเขาช่วยอยู่ครับแต่ปัญหามันมีอยู่ว่าครูทางชนบทเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลมากๆดังนั้นงบประมาณที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือเนี่ยมันก็เลยไม่พอเพราะว่ามันไม่สามารถเอาไปช่วยเยอะได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ห่างไกลมากๆเขาก็เลยช่วยนิดช่วยหน่อยนะครับเพราะว่ารัฐบาลจีนเองเขาก็ต้องดูทั้งหมด เป็นภาพรวมใหญ่ๆเขาเรียกว่าเป็นระดับมหภาคนะฮะดูภาพรวมใหญ่ๆว่าจะใช้เงินอะไรไปกับอะไรบ้างดังนั้นส่วนเนี้ยเขาก็เลยช่วยได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพียงแต่ว่าทางแจ็คหม่าเองเขาเห็นเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญนั่นเองนะครับทีเนี้ยพอช่วยได้ไม่เยอะเกิดอะไรขึ้นฮะพอรัฐบาลช่วยไม่เยอะก็เกิดว่าครูที่มีความรู้ความสามารถก็ไม่ได้เข้าไปสอนตามแหล่งชนบทไงเพราะว่ามันพื้นที่ห่างไกลบางทีแบบว่าธุรกันดารบ้างนะครับอยู่แล้วก็ไม่สบายไม่สะดวกนะฮะดังนั้นครูเก่งๆก็เลยเข้าเมืองกันหมดอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมฮะทีเนี้ยแจ็คหม่าเขาก็ช่วยเรื่องนี้นะครับข้อที่2ก็คือโครงการนี้เขาช่วยทำสื่อประชาสัมพันธ์ครับให้ประชาชนในประเทศจีนเนี่ย รู้จักครูในชนบทมากขึ้น ว่าเขาทำอะไรกันเขาลำบากแค่ไหนอะไรประมาณอย่างนี้นะครับข้อที่3ก็คือโครงการเนี่ยครับเขาจะพัฒนาครูในชนบทเพื่อที่ให้มีความรู้ มีทักษะและความสามารถในการสอนเด็กนักเรียนให้เพิ่มมากขึ้นด้วยอันนี้คือ3หน้าที่หลักๆของโครงการเซียงชุนเจี้ยวซือหรือว่าครูในชนบทที่เป็นโครงการย่อยของมูลนิธิแจ็คหม่านั่นเองนะครับทีนี้สิ่งที่เขาโผล่ออกมานะครับทางคลิปวิดีโอนั้นน่ะทางประเทศจีนเองเนี่ยก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรฮะมันก็แค่เป็นข่าวเฉยๆเพราะว่าแจ็คหม่าเขาก็ดังอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็แค่เป็นข่าวเฉยๆว่า โผล่ออกมาเพราะเรื่องเกี่ยวกับครูชนบทนะฮะทางข่าวจีนเองเขาก็ไม่ได้พูดนะว่าเอ้ยเขาหายตัวไปหรือว่าอะไรเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้สักอย่างนะฮะเพียงแต่ว่าทางสื่อของทางต่างประเทศที่เป็นของทางฝรั่งหรือว่าอะไรเนี่ยเขาไปสังเกตตั้งแต่ Ant Finance ที่มีปัญหารวมทั้งเรื่องผูกขาดของกลุ่มธุรกิจ Alibaba ที่เกี่ยวกับ การซื้อขายออนไลน์เนี่ย เขาเลย จ้องเป็นพิเศษสำหรับนักข่าวสำหรับสื่อต่างประเทศนะครับที่จริงแล้วเขาออกมาธรรมดานะฮะเดี๋ยวผมให้คุณชมอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าคลิปสั้นๆเองฮะลองชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
每年的腊八节是我们约定的日子。过去5年，每年的这一天，我们都在三亚举办颁奖仪式，感谢老师，致敬老师。今年因为疫情的原因啊，我们不能在三亚见面，但是我们的约定不会变，对老师的致敬更不会缺席。
เห็นหรือยังครับที่จริงแล้วเขาก็โผล่มาแป๊บเดียวนะแต่ตอนที่เขาโผล่มาเนี่ยคือมันเป็นงานที่เขาจัดทุกๆปีครับ จัดทุกๆปีในช่วงประมาณ20มกรานี่แหละแล้วก็ทำมาตั้งแต่ปี2558แล้วจนถึงปัจจุบันนะครับก็หลายปีแล้วเหมือนกัน เป็นงานที่เขาจัดที่เมืองซานย่าบนเกาะไหหนานครับหรือว่าประเทศไทยเนี่ย อาจจะเคยได้ยินคำว่าเกาะไหหลำเกาะไหหลำนั่นเองนะครับซานย่าเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามมากนะครับ ซึ่งสวยงามแบบประมาณว่าคนจีนก็อยากไปเที่ยวนะเพราะว่าเมืองซานย่าเป็นเมืองที่ติดกับทะเลเลยที่จริงไหหนานเนี่ยเป็นเกาะอยู่แล้วครับไหหนานนี่เป็นเกาะอยู่แล้วแต่ว่าซานย่านี่ติดทะเลแล้วมี มุมที่แบบว่าเห็นทะเลที่สวยมากๆนะครับทุกๆปีครับแจ็คหม่าให้ครูชนบทที่เขาคัดเลือก100คนได้ไปทำการท่องเที่ยวที่นั่นแล้วก็แจ็คหม่าก็มอบรางวัลเป็นรางวัลพิเศษเพิ่มเติมสำหรับครูดีเด่น100คนที่เป็นครูชนบทครับดังนั้นทุกๆปีก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะรวมทั้งในปีที่ผ่านมาก็คือปี 2563 ที่โควิดกำลังเริ่มต้นนั้นนะแจ็คหม่าก็ยังจัดที่ซานย่าอยู่ที่บอกนะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะเขายังไม่รู้ใช่ไหมใครๆก็ยังไม่รู้ว่าโรคมันจะระบาดหนักขนาดนี้เขาก็เลยจัดงานอยู่แต่ปีนี้นะครับเขาไม่ได้จัดงานเพราะว่าเขานี้รู้กันทั่วโลกแล้วว่า เชื้อโควิด -19 เนี่ยมันตัวอันตรายใช่ไหมครับดังนั้นปีนี้จึงเป็นปีแรกที่เขางดจัดงานที่ซานย่านะครับแล้วก็เขาก็เหมือนว่าพูดให้ความเคารพครับกับครูนะคุณจะเห็นว่าเขามีจอออนไลน์คุยกับครูทั้ง100คนนะครับเขาก็ให้ความเคารพครูทั้ง100คนนะครับแล้วก็ให้กำลังใจครูทั้ง100คนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเหตุการณ์มันดีขึ้นเดี๋ยวเราก็ไปเจอที่ซานย่าเหมือนเดิมแค่นั้นเองผมก็เลยบอกว่าที่จริงแล้วเขายังไม่ได้ปรากฏตัวแบบว่าเป็นทางการนะเพราะว่ามันเป็นงานของมูลนิธิของเขาเองนะครับส่วนเรื่อง ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Ant Finance ที่มีปัญหาเข้า IPO นะครับที่ไปเพิ่มทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ยังไม่ได้พูดถึงนะครับเรื่องการผูกขาดธุรกิจก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องค่าปรับไม่ได้พูดถึงสักอย่างเลยฮะดังนั้นผมเลยบอกว่าเขายังหายตัวอยู่นะ เขายังหายตัวอยู่นะครับเราต้องติดตามกันต่อไปว่าเขาหายตัวไปอย่างไรซึ่งคุณไม่ต้องกลัวนะ คนไทยก็คือแบบว่ากลัวว่าเฮ้ยโดนอุ้มหรือเปล่านะรัฐบาลก็ยิ่งเป็นคอมมิวนิสต์อยู่โดนอุ้มโดนจับโดนขังอะไรหรือเปล่าไม่โดนฮะตอนนี้เขายังไม่ได้โดนอะไรเพราะว่ายังไม่ได้มีคดีอะไรที่แบบว่าชัดเจนใหญ่โตนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมมาบอกทางชุดวิดีโออันนี้นะครับก็คือชุดวิดีโอส่องธุรกิจและการตลาดจีนในช่องของผมนี้นะครับทีนี้นะครับผมประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมมีหนังสือแจกฟรีนะครับที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆนะครับเริ่มง่ายรวยง่ายชีวิตง่ายๆด้วยวิธีการขายของออนไลน์สูตรลับ Marketing ซึ่งทำตามได้ง่ายๆนะครับหนังสือเล่มนี้ผมเขียนเองครับมีเนื้อหามากถึง357หน้านะครับปกติแล้วเนี่ยตามปกเนี่ยขาย350 บาทแต่ผมแจกฟรีนะครับถ้าคุณอยากได้หนังสือฟรีเล่มนี้นะครับก็สามารถสอบถามเงื่อนไขการรับหนังสือไปที่ LINE @วรัทภพมีแอดนำหน้าได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณอยากให้คนอื่นได้รู้ว่าเฮ้ยแจ็คหม่า เขาหายไปไหนหรือว่าเขาปรากฏตัวเพื่ออะไรคุณสามารถแชร์ให้คนอื่นได้รู้นะครับว่าที่จริงแล้วเขาออกมาทำอะไรกันแน่เพราะผมอธิบายได้ละเอียดที่สุดแล้วครับสุดท้ายนี้ครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันครับสำหรับวันนี้จบลงที่นี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ